โอ้วันนี้เรา ออกจากท่าเรือ เมืองไทยแล้วนะครับ ฝนตก ก็จะเห็นท่าเรือแบบสวยๆเลย น้ำแม่น้ำโขงแรงมากนะวันนี้ นี่เรากำลังจะเดินทางไปสปป.ลาวนะพี่น้อง อยู่ตรงท้ายเรือนะ ก็เรือขึ้นตอนบ่ายโมงนะเพราะว่าที่นี่ หยุดพักเที่ยงด้วยนะครับ ใครมาที่ ด่านไม่ว่าของไทยหรือของลาวเขาก็จะหยุด พักเที่ยงนะก็ลำนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายโมงแล้วก็ใช้เวลาคนเดินขึ้นเดินลงก็ประมาณ ยี่สิบนาทีนะเราก็ดังเดินทาง ช่วง บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะ น่าจะใช้เวลาเดินทางไปถึงท่าแขกน่าจะใช้เวลาประมาณสัก สิบกว่านาทีนะ นี่บรรยากาศริมโขงนะ นครพนม เอ วันนี้ก็บรรยากาศท่าแขก ฝนก็ยังตกอยู่นะ เมืองหินปูนนะ อันนี้คือความกว้างของแม่น้ำโขง สาธุสาธุนะ คนไหนดูคลิปนี้ขอให้ร่ำรวยนะครับ ลำนี้น่าจะเป็น เรือไทยหรือเปล่านะ ได้แล้วฝนก็อยู่แล้วพี่น้อง ฝนไปแล้ว โอ้นี่ไงท่าเรือตรงนี้ นี่เป็นโรงแรมที่ใครๆมาก็ชอบมาพักเนาะ นี่มีสถูปนะมีพระธาตุ อันนี้คือตมลาวนะฝั่งนี้ ตรงนี้เป็น อันนี้ไม่ใช่ศาลหลักเมืองใช่ไหม ศาลหลักเมืองอยู่ข้างใน
อ่า
อัน
ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนจะเป็น
พญานาคนะ
เออเป็นพญานาคเนาะ เดี๋ยวนี้มามากับกุ๊กไก่กุ๊กไก่ช่วงนี้เข้ามาบ่อย เออ
มาบ่อยแต่ไม่เคยเข้าวัดเลย
ไม่รู้ว่าเราอาจจะเจอคนไทยรออยู่ฝั่งนั้นก็ได้นะเนี่ย
เราใส่เสื้อสีเดียวกันด้วยนะ
เออใส่เสื้อสีเดียวกัน เตรียมตัว ของใคร ของคุณนะ เอาให้ดูกันยาวนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเรา คือโป๊ะอันนี้มันน้อยนะ คนจะลงมันเยอะนะ เขาก็เลย ยังไม่ลงมากันนะ ไม่เหมือนตรงฝั่งไทยเนาะ แต่ก็ไม่ได้พอเรือมาถึงก็อาจจะเดินลงมาเลย เนี่ยไม่รู้ว่าที่นี่เคยมีร่มหรือเปล่า แต่มุมนี้สวยมากเลยนะ ต้นต้นตาล
สวยสวยมาก ต้นตาล
แล้วก็น่าจะเป็นพี่น้องตุกๆนะ ที่มาคอยให้บริการนะ เดินลงไปก็มีที่แลกเงินนะครับ แต่ว่าเรทก็อาจจะ สู้ข้างในไม่ได้เนาะ แต่ก็จะมีของฝากของอะไรเผื่อคนไหนยังลืมซื้อของซื้ออะไรก็ยังซื้อตรงตรงร้านนี้ทันนะ ขายซิมขาย แลกเงินนะได้หมด ตอนนี้ก็จะ ยืนรอจ็อบพาสปอร์ตนะ ก็น่าจะนานพอสมควร นี่ก็บรรยากาศเนาะ ล่าสุดเลยใหม่ๆเลยนะครับผม หน้าฝน มองเห็นน้ำโขงแล้ว ดับเครื่องเป็นที่เรียบร้อย อันนี้น่าจะเป็นเรือไทยแต่ของ ของลำนี้จะเป็นเรือลาว
อันนี้เป็นเรือยาวครับ
ก็น่าจะ เรือยาว แต่ไม่ได้แข่งนะ
ไม่ได้แข่ง
เป็นเรือยาวแต่ไม่ได้แข่งเรือยาว
ไว้
นี่ก็มีคน รับ แบกขึ้นแบกลง นะ ก็จะมีคน นี่จะเป็นตาคุดก็น่าจะเป็นเรือไทยเนาะ